ไอ้เคียเพชรแน่เลยมีแม่งคนเดียว
ความไวเป็นของผู้แข่งกัน
ความเป็นเรื่องของปีศาจไม่ใช่ ความฉลาดเป็นเรื่องของคน
หลบลงใต้ดินแป๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ็ดเข้แม่งแม่นกว่ากู
อ้าว หาย
เฮ้ยมึงไปยิงตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยวมันก็ตีหรอก
เฮ้ยลืม
เจ้ความไวคือหนทางของผู้ชนะเว้ย
มึงเกิดเอ้ยมึงเลือดเหลือเท่าไหร่
เหลืออยู่4หลอด
ไม่ตก
กูสองรอบแล้วนะกู100แล้วนะ